เกอร์
เบาๆก็ได้พี่ ดึกแล้ว
มันหลับได้ตอนห้าโมงได้เหมือนกันนะ ห้าโมงก็หลับได้เหรอ
ตลอดเลยนะ
ดีนะมีบุญ
สะดุ้งมาเฮ้ยเที่ยงคืนกลับไปดีวะเลยจะไปดีไม่ไป
มีบุญนะคนที่หลับได้ เวลาไปไหนไปได้ไปง่าย
แสดงว่าพี่หนุ่มเป็นคนหลับได้
ไม่ได้ใครหลับได้ จริงๆบางทีอยากจะหลับก็จะหลับสักทีวะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดสิบห้าแพ้เกมสาม
เกมสามอีก
เรียบร้อยแน่
มีเซตสามนะครับมีเซตสาม ปลื้มกับแทน ตัดสินเซตสาม
แต่เมื่อกี้สนุกมากเลย
ไปพักสองนาทีนะครับจับเวลา
เกมเดียว เล่นเดียวสามเกมนี่น่าจะตาย ตั้งแต่สิบห้าเกมแรก
ปลื้มสงสัยจะตี อีกเซตเดียวพอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องตีคู่อีกนะ เหลือแรงเหลือแรงต้องตีคู่ด้วย
ตอนนี้กำลังติดต่อทำถ้วยแล้วนะครับลีกติดมันนะครับ ที่หนึ่งเงินรางวัลพันห้าร้อยบาท ที่สองหนึ่งพันบาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับที่สามห้าร้อยบาท ที่สี่ได้ถ้วยอย่างเดียวนะครับ หนึ่งสองสามมีถ้วยกับรางวัล ตียังไงออกขนาดนี้วะเนี่ย อ่ะ นุกเกอร์รอ standby หนึ่งคนแล้วนะครับตอนนี้ เออกับเบิร์ดก็ได้ตีเดียว
แปดเก้าเนี่ยเราก็เจอได้หมดอ่ะ
เหรอ
เออปกติผมจะไปตามทั้งวันบอกว่าขอตีเกมหนึ่งได้ไหมไม่แตก
เออ เฮ้ยเออไปศาลเจ้ามันดูคึกคักนะ
ผมชอบบรรยากาศศาลเจ้าเพราะว่าเสียงตกดังก้อง
เนี่ยมาตีในเที่ยไม่ค่อยไป
ไม่เออใช่พอมันไม่ได้ยินเสียงตกแล้วแต่ทำไมมันไม่ไปวะ ศาลเจ้าแบบมันได้ยินเสียงไม้กระทบตู้มันเป็นแบบ
ปังปัง
เออใช่พี่หนุ่ม นี่ไงจริงๆอ่ะเราอ่ะตกเท่าเดิมที่แต่ว่าศาลเจ้าอ่ะมันเสียงมันดังกว่าปกติเพราะมันไม่มีเสียงแบบเสียงคนเยอะๆแบบ
เงียบ
ปั้งปั้งดังมาก เลยนี่ดูในคลิปนะทำไมตกหนักจังวะไม่ผมไม่ได้ตกหนักนะ
เออ ในคลิปตกดังเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยหรือว่าเราติดถล่มศาลเจ้าไว้เราไม่แข่งที่หรอ
ใช่พี่หนุ่มเราสองคนต้องไปศาลเจ้าเพราะ
เราต้องไปศาลเจ้า
เหมือนเหมือนมันมีแรงกระตุ้นเหรอ
ว่า เพราะว่าเป็นคนจีนเป็นลูก เจ้าพ่อทางตลาดเรา
นี่ มีเชื้อจีนเหรอ
มีเชื้อจีนหน่อยๆนี่ก็เชื่อมโยงไปทั่ว
เมื่อวานขนาดเดินเดินอ่ะ ไม่กล้าแหงนขึ้นไปข้างบนนะตอนคืนอ่ะเดินคนเดียวของอ่ะกลัวใครนั่ง
หนึ่งเดี๋ยวให้น้องเขาเซ็ตหนึ่งนะเพราะว่าเขามาจากบ้านแล้ว
ศาลเจ้าอ่ะ
บ้าน แล้วก็เบอร์ให้ใครลงฝั่งเราสอง
นี่ไงนุกเกอร์หนุ่มมา
เจอได้ ไหนที่ไหน
เบอร์หนุ่ม
อ่านุกเกอร์หนุ่มกับพี่
ต้า
ต้ากับพี่ไอ้นะครับรอเจอนุกเกอร์กับหนุ่ม ครับ
เขาถอดถอด marker ก่อน
ชมสวยครับ
เป็นมาดีนะครับวันนี้สิงห์เต้ยกับสิงห์เจมส์ ตอนนี้กำลังปั้นเด็กๆน้องๆอยู่นะครับ
โอ้
โอ้ย
ยปีหน้าเว้ยลงเว้ยระยองเกม
จะคัดตัวด้วยครับปีหน้าครับระยองเกมครับ ยิ่งตียิ่งดีครับ ผู้ชมพบเสียเลย
เก่งเลยอ่ะ ชอบเวลาดูเพิ่มตีเดียว ท่าสวย
ท่าสวยเนาะ
ใช่สวยแบบ
เหมือนคนมาถ่ายแบบ
ใช่
สวย
เนี่ย
ถ้าสวยมากครับปื้มครับ
ไปชมใคร
ออกเมตรหนึ่งครับ
ชมปุ๊บแบบเริ่มแบบ
เออ
พี่นุกเกอร์ชมอยู่ครับ
วันนั้นน่ะชม
เมื่อกี้ชมเจมส์
วันนั้นชม จี ซี จี ซี ก็ไอ้นี่เลย จี ซีก็เสียแพ้เลยอ่ะ
เออ ไปอยู่กับพี่จงนั่นแหละกาลกินี
เสีย จี ซี แพ้เลย ดูดูพี่ดูพี่อาร์ตดิผู้โอมอ่ะ
ไม่ได้ถ่าย
ถือว่าตีดีอยู่